ผมชื่อเอ็มครับ เป็นลูกอีสานมาแต่เกิด อยู่บ้านกับยาย อีพ่ออีแม่ก็บ่อยู่ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพพู้น ผมมีรถมอไซค์อยู่คันหนึ่ง อีแม่เพิ่นซื้อให้ขี่ไปโรงเรียน เป็นรถมือสองนี่แหละครับ อ้างดู๋ดู๋ ผมขอเงินเลาไปซ่อมรถเพิ่นจะจ่มก็ให้ นี่แหละครับ ชีวิตของเอ็ม
อ้าวนักเรียนเสียงระฆังแล้ว เสร็จไหมลูก เสร็จแล้ว เยี่ยมมากเลยอ่ะถ้าเสร็จแล้วก็เก็บลงไป เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันอีกสองวันนะคะเราก็จะสอบกันเพราะฉะนั้นวันนี้กลับบ้านไปเตรียมอ่านหนังสือให้เรียบร้อยนะคะ หัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพกราบ
ขอบคุณค่ะ
ครับมีอะไรให้ไหมครับ
อ่ะอ่ามีจ้ะอ่าเดี๋ยวถือกระเป๋าไปไว้บนโต๊ะให้คุณหน่อยนะลูกนะขอบใจมากเก่งมากลูกไปไว้บนโต๊ะนะลูกนะ
ป๊าดกระเป๋าคู่ขึ้นมาหนักแต่ว่า เมียงแน่นะ ป๊าด แหวนเพชรไหม ใครวะ ใครวะ
นายเอ็มนี่ดีจริงๆเลย มาเอากระเป๋ามาวางไว้ให้อย่างสวยงามเลย อะ ต้องใส่แหวน แหวนแต่งงานแล้วต้องใส่ไปอวดคนด้วย อ่ะไว้ไหนนะ อ่ะ อ่ะ อ่ะเอ๊ะ แหวนหายไปไหน ปิโป้ปิโป้มานี่สิลูกปิโป้กับพิจิตามานี่สิลูก
ค่ะ
เออมีใครเข้ามาในนี้ไหม
ไม่เห็นค่ะ
ออกมา แหวนครูไม่รู้หายไปไหนอ่ะ ไม่มีใครจริงเหรอ
ค่ะ
ตายแล้วแหวนแต่งงานครู อืม ตายแล้วมีแต่นายเอ็มมาถือมานายเอ็มนายเอ็มถือกระเป๋ามาให้ครูไปเรียกนายเอ็มหาครูหน่อยที่ไปลูกไปตายแล้วแหวนแต่งงานครูเฮ้ย เฮ้ยทำไงอ่ะอ่ะเอ็มมาแล้วเหรอลูก เอ็ม เอ็มเห็นแหวนครูไหมลูก
ไม่เห็นครับ
เห็นแต่เอ็มถือกระเป๋ามาคนเดียวเมื่อเช้าครู ครูเอาแหวนใส่ในนี้แหละมาลูก แต่ไม่เห็นครูก็ถามปีโป้อยู่นะ ถามปีโป้กับถามพิจิตาอยู่เมื่อกี้นี่ว่าเห็นแหวนครูไหมไม่เห็น มันจะหายไปได้ยังไง แต่แหวนครูหายนะลูกแหวนแต่งงานครู โอ้ยตายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนทีนี้ไม่มีเลย ครูเอาใส่ ในนี้แหละมามันจะมาใส่แหวน แหวนแต่งงานครู ตายแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่ได้ขอบใจมากลูกใจมาก
อีโปโตว่าบ่แต่ได้โตนสาผู้แก้วเนาะแหวนเพิ่นเสียแหมเบิ่งนะเพิ่นซื้อมาบักแพงหนึ่งจักผู้ใดลักของเพิ่นไปว่าบ่ แม่นอยู่
อีโตนคู่กับอีโตนแหวนก็อยากได้ รถก็ห้าง ขอเงินแม่แม่ก็จ่ม แหวนก็เสียดาย เก็บไว้กันนะ
นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามีนัดอะไรกันคะ
สอบค่ะ
มีนัดสอบ ในการสอบครั้งนี้จะต้องหนึ่ง
ไม่ลอกเพื่อน
สอง
ไม่ลอกหนังสือ
สาม
ทำด้วยความซื่อสัตย์
โอเค ไม่ลอกกันไม่ลอกเพื่อนไม่ลอกหนังสือต้องทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ
<sighs> กลุ่มวะ เงินก็อยากได้ไปซ่อมรถสิเอาแหวนไปขาย หรือสิเอาไปคืนครูวะ
เอ้ยแหวนงามแสงออกมาใส่
ของกู
บ่เชื่อดอกบ่เชื่อดอก
เอ้า
บอกกูมา
ก็ว่าของกู
บ่เชื่อดอกบ่เชื่อดอก
ของกูนี่ล่ะ
บ่เชื่อดอก เบิ่งดูเอ้ย
นั่น คือคือแหวนคู่แก้วเลยที่ว่าผมว่าเพิ่นจมว่าแหวนเพิ่นเสียน่ะแม่นบ่
อันนี้ของกู
ของครู
ของกู
แม่นบ่มึงเอาแหวนของเพิ่นมาอีหลี
ของครูแท้
ของกู
บ่
ของครู
ยอมรับสภาพมาเดี๋ยวนี้ มึงเดี๋ยวมาบ่เอาไปคืนตอนนี้มันยังบ่สายเด้ ถ้าเพิ่นฮู้เพิ่นสิเสียใจปานใดคันมึงลักมา เพิ่นฮักมึงแรงเด้เอ็มร้อย
แม่นติ
แม่น
อีหลีติ
อีหลี
ไปสั่นพากูเอาแหวนไปคืนครูแหน่
แล้วการเฮ็ดดีบ่มีมือสายเพื่อนปากเฮา
กูอยู่อยู่
กูอยู่อยู่กูอยู่อยู่
กูรู้แล้ว
เสียงอะไร
เสียงผมเองครับ ครูครับ คือเพื่อนผมจะมาขอโทษคุณครูเรื่องแหวนครับ
ว่าไงคะ
ผมขอโทษครับครู
อ๋อ เดี๋ยวก่อนอ่ะมานั่งก่อนลูกอ่ะ
ครูจะดุผมหรือเปล่าครับ
ครูจะดูหนูเรื่องอะไรล่ะลูก
เรื่องแหวนครูครับ เมื่อคืนผมนอนไม่หลับเลยครับ ผมคิดหนักมาก ว่าจะเอาแหวนคืนครูไหม เมื่อเช้านี้เพื่อนให้กำลังใจผม ตั้งตั้งสติผม ผมเลยเอาแหวนคืนครูครับ ครูจะดุผมไหมครับ
ครูไม่ว่าอะไรหรอกลูก นักเรียนก็เปรียบเสมือนลูกของครู เมื่อทำผิดแล้วสำนึกผิด ครูก็ภูมิใจ แล้วก็ให้อภัยได้เสมอ การทำความดีไม่มีสายเกินไปนะคะ ที่เราที่จะทำนะลูกนะ ครูให้อภัยได้เสมอ
ครับ ผมขอโทษครับครู ต่อไปนี้ผมจะเป็นเด็กดี จะไม่คดโกง จะไม่ลักของอีกนะครับ ผมรักครูครับ
อ่าไม่เป็นไรลูกดีมากต่อไปก็ อย่าประพฤติตัวแบบนี้อีกนะลูกนะอ่าเป็นคนดีของสังคมนะลูกนะ
ครับ
ความซื่อสัตย์ คนเราทุกคนสามารถทำผิดกันได้ แต่ถ้าทำแล้วรู้จักสำนึกผิด สังคมย่อมให้อภัยเสมอ ก่อให้เกิดพลเมืองดี โตไปไม่โกง